ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับพบกับเนยนะคะ ในช่อง Nay zaza ha tv นะคะ วันนี้เนยจะมาเล่นเกมวางระเบิดนะคะ ชื่อเกมว่า Boom อี อาร์ Final Final นะคะ เรามาเริ่มกันเลย แล้วเราจะกดที่ วี เอส Friend นะคะ แล้วเราก็เลือกเลยเนยขอเลือกอันแรกแล้วกันไม่ล็อก Next นี่ ก็จะมีให้เล่นนะคะ อะไรเนี่ย อ่า แล้วเราก็สามารถคุยกับเพื่อนได้นะคะ อ่า แล้วเราก็จะมาเล่นเลื่อนกันเลยนะคะ วางระเบิดแล้วก็ต้องหนีนะคะ ห้ามโดนระเบิดของตัวเอง ถ้าโดนระเบิดของตัวเองเนี่ยเนยจะตายทันทีเลยนะคะ เอ๊ะหวัดดี เฮ้ย มีคนชื่อเนยซ่าด้วยเว้ยหวัดดี What the เนยซ่า Hi Hi จ้ะ ไม่ต้องมาหวัดดีฉันหรอก And I thought good life so she come with me. Good looking tomorrow what you say? I am God. Woohoo! I am God. You company the I am God. And company the I am God. อ้าวตายได้ไงอะ เนี่ย ถ้าเป็นเงี้ยแต่บางทีมันสามารถข้ามหนีได้นะ เราจะฆ่าคนนี้อีฮิฮิหวัดดีจ้า ดีจ้า ดีจ้า เราจะฆ่ามัน นี่นี่ เย้ เราคนนี้ได้เท่าไหร่ อ่าฮะ หนึ่งแป๊บ แป๊บหนึ่งนะคะ เนยขออนุญาตค่ะ เนยทาคับซองอยู่ โอเค โอเค เริ่มต่อเลย อ่ะฮะ เนยซ่า where you come from ไทย คนไทย คนไทย ขอโทษนะคะ No เนยกดออก ถ้าเป็นเนี้ย โอเค เอ้า เต็มแล้วอ่ะ เอ้า ยังไง อ้าวสับสนกับชีวิตเนาะ อยู่ไหนไม่นี่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่ลิ้ว ไม่ใช่ลิ้วไม่ใช่ลิ้วไม่ใช่ลิ้ว โอ้ยยังฟ้า You got it the wrong way round. You got it the way and it's so good like so she come. ขอโทษนะคะที่ร้องเพลงเพี้ยน พอดีติดเพลงนี้ติดคับซองอยู่ ใครเป็นคนสร้างวะเนี่ยไอ้ขาวไอ้ขาวไอ้หัว นั่นว่าคนเนี้ยไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยคนไทยเอ้ยไม่ใช่เป็นผู้หญิงแต่ไอ้เนี่ย น่าเป็นผู้หญิงสองคนเลยมั้ง ตื้อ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 ขอโทษนะคะเสียง พวก ของ อืมฮึ ใช่ เน็ตดีทั้งสองคนเลยค่ะสามคนเลยแหละ Tomorrow I say, Where I'm God, where I'm God, you come and need to where I'm God. หมดก่อนสวยแล้วไง เพิ่มมันดีเจอ ตอนนี้นายอยู่ในห้องค่ะแล้วก็ไม่ได้เสียบหูฟังด้วย เสียงดังนิดหน่อยหน่อยเนาะ ก็ต้องขอขอก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเสียงมันถ้าเสียงมันดังก็ต้องขออภัยขออภัย ด้วยนะคะแบบเออเสียงแหบด้วยนะคะ นี่นี่ ยี่ฮิว เอ้า รอได้ไง นี่ดิ อ้าว What the heck and I so good like so chick ของโอ้ยมาเงก ขออภัยจริงๆค่ะขาไปโดนอูคูเลเล่ค่ะ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราจะอัดวิดีโอ อ่ะลง YouTube เนาะตอนนั้นไปเรียนดนตรีเนาะ แต่ในไม่ได้เรียนอูคูเลเล่ค่ะในเรียน ไวโอลิน สวัสดีฮะ Company looking tomorrow let me see เรียมกันนี่นี่ เอ้า อะไรอ่ะไม่แฟร์ ไม่แฟร์ ไม่กาแฟเลยอ่ะ เหนื่อย อืมเอาตกใจใช่ว่าออกไปคน อุ้ยมีคนเข้ามาคนนึงเดียวเย้ คิดว่าเป็นคนไทยนะ เห็นคนไทยเล่นหนูก็นึกคนไทยเข้ามาเล่นด้วยเนาะ ตื้อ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  โอ้ยเมื่อย Company and I looking tomorrow what you say what you say วัสดีโอ้ยเราก็ตายด้วยกันนะเพื่อนเอื้อ อุ๊ย What the heck What the fuck say ตัวอะไรอ่ะน่ากลัวเหลือเกิน เนี่ยไม่เคยเจอตัวอะไรที่น่ากลัวขนาดนี้มาก่อนเลย And I show good light so she company เอ้ยงงทั้งคู่เลย เฮ้ยหนีแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่โอ้โอ้โอ้ โอ้ขอบคุณนะขอบคุณ ขอบคุณขอบคุณมากมาก ขอบคุณนะขอบคุณทุกคนเลย ไม่โดนผมหรอก โซชิคัมปานี เย้เฮ้ โยโฮ what you say can you believe อุ้ยตกใจ นี่นี่ โอ๊ย ตายได้ไงอ่ะ เสียใจ เลยตั้งใจให้คนนี้ตายตายไปซะไอ้เด็กเลว คำหยาบนิดหน่อยนะคะขอโทษ เฮ้ยแต่เนยแค้นมันมาก ไอเอ็มเนี่ยไอเอ็ม ไอเอิม ตายคู่ไม่มีใครชนะเย้ Yo what's up man นายหวัดดีจ้ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายเอ้ยไม่ใช่ถ่ายทอดสด วิคนนี้เก่งอะ อุ้ยสองดาวเลยอ่ะเพื่อนเราเพิ่งได้ดาวเดียวเอง หนูยังไม่ได้สักดาวเลยด้วยซ้ำนี่เนี่ย อ้าวเราก็โยนให้ใครมาเนี่ย And the show light so she company แล้วก็ยังจะมาลอยแรงกันแรมกัน Look how many I'm God อืมก็ไม่โดนตัวอยู่ละอืดจุกกะ อืดปูจุกกะโอ้ ดีเสียเอ้ยไม่ดีเอ้ยไม่ตายเว้ย กูไม่ตายกูไม่ตายกูไม่ตายเฮ้ยเราตายไปกันจับคน ตายต้องมีใครตายเป็นเพื่อนเว้ย อยู่ล่างสุดเลยเว้ย เอาเอาอ่ะ เสียจุย And I show you like so she company ดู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  ดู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  กูไลโซชิคอมปานีลาก่อยเพื่อน Looking tomorrow what you say เวียมการดเวียมการด เก็บตังค์ฮะ ขอโล่ฮะ นี่เนี่ย นี่เนี่ย ว้าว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  ว้าว And the soft good light so she company and I looking tomorrow you say yes you did you did yeah you did good game ฮะ good game อ้าย น้ำหน้ามาแล้วเกินยี่สิบนาทีพอไหม น่าจะพอนะยี่สิบนาที ดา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  ลองมัวเลยเพลง ชอบดูไลชอบที่คำวันนี้ นอนวิ่งดูหมอลุยรับโปรตี พยายามกอดพยายามกอด ข้าไปพยายามกอด ไม่ได้เล่นเป็นวะเนี่ย ถ้าเดี๋ยวมันไอ้อะบุกขึ้นมาเราจะสวยเอา ฮูดหนีสิฮะ นี่นั่นไงตัวแล้วตัวแล้วตัวแล้ว นี่เน่เดี๋ยวคนเดียวนี่เน่ เราต้องได้เราต้องได้ เราต้องได้เราต้องได้อุ้ยตายคู่ เอองงแป๊บ เฮ้ย รู้สึกเครียด เครียดกับเครียดกับอะไรเหรอฮะเครียดกับเกม เอ้าแกเย็นๆนะเด็กน้อย เดี๋ยวเนยจะสร้างสรรค์พวกเกมขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ขณะจะลงคลิปเกี่ยวกับชีวิตประจำวัน กับเกมนะคะ โอ้ my god ดีเลย เย้ มันตายว้า นี่นี่ไปสิฮะรออะไรไป เฮ้ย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 สวยดีเราสองคน สวย สวยเดียว อีกหนึ่งนาที น่าไปดีกว่าไม่เอาถึงยี่สิบนาทีเนาะ นาทีนี้ขอให้เนยได้สักเหรียญเถอะ ดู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  เอาของก่อน ดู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 เอ้าวางผิดที่ ระเบิด อ้า เราก็ตายสิ ไอ้บ้า อือ ค่ะงั้นขณะนี้เนยขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายเย่ เย่